สวัสดีพี่น้องที่ Hosanna Home Church แล้วก็สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงนำให้เรานั้นมาร่วมกันที่จะนมัสการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานะคะวันนี้เป็นวันสวาโตวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์ของพระเจ้าวันนี้เป็นวันที่เราเข้ามาหาพระเจ้าและได้พบพระองค์เรามาร่วมกันที่จะอธิษฐานต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราเชื่อว่าพระองค์นั้นสถิตอยู่ในชีวิตของพวกเราอยู่บนชีวิตของพวกเรา ขอให้พวกเรานั้นส่งหัวใจของเราส่งคำอธิษฐานตรงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราค่ะ สรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่า ข้าพระองค์ทั้งหลายยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าในวันนี้ขอการทรงนำขอพระคุณของพระเจ้านั้นอยู่บนชีวิตของพวกเรา ขอพระคุณของพระเจ้านำหน้าชีวิตของพวกเราไป พวกเราอยู่ในห้วงเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าห้วงเวลาแห่งพระคุณของพระองค์ชีวิตของเรา เพราะพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ชีวิตของเรา ให้ชีวิตของพระองค์เพื่อที่จะต่อชีวิตของพวกเรา ให้ชีวิตของพระเจ้าวายลงเพื่อที่จะให้ชีวิตของพวกเรานั้นได้มีชีวิตชีวิตที่เป็นนิรันดร์ที่พระองค์ทรงมอบให้แก่เราพระองค์อยู่ในชีวิตของพวกเราค่ะเรามาสรรเสริญพระองค์ด้วยกันนะคะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยหัวใจของพวกเราเปิดหัวใจของพวกเราออกเปิดฟ้าสวรรค์ด้วยหัวใจของพวกเราที่จะเปิดออกสรรเสริญพระองค์ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์เป็นแม่น้ำที่พระองค์จะไหลเข้าสู่ชีวิตของพวกเรา สรรเสริญพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระองค์ บนภูเขาซึ่งอยู่ไกล ได้เห็นไม้กางเขนเป็นรอยแห่งความทุกข์และความอาย แต่ที่คาระกางเขนที่พระคริสต์ถูกตรึงตายให้คนบาปให้รอดพ้นจากอบาย ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่จะวางภาระลง หากตกคงอยู่กางเขนไว้ให้มัน แล้ววันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้นชาวโลกพากันดูหมิ่น หากภาระกางเขนยิ่งหนักหนา เพราะพระเยซูคริสต์เจ้าสละเรา ในเมืองฟ้าเสด็จมาเพื่อยอมตายบนกางเขน ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่เจ้าวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ไม้กางเขนโบราณนั้น อาจได้เห็นรัศมีพระโลหิตพระองค์ได้หลั่งไหล เพื่อจะได้ชำระบาปในตัวข้าให้สะอาดนั่นแหละคือไม้กางเขนโบราณนั้น ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่เจ้าวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม เขนโบราณนั้น ยึดมันไว้จนวันตายหากใครติเตียนข้าไม่ละอาย เมื่อวันหนึ่งถึงเวลาพระองค์มารับข้าไปสู่สวรรค์อยู่ที่นั้นสำราญใจ ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่เจ้าวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎงาม ด้วยเหตุนี้ข้าจึงรักไม้กางเขน เพราะว่าเป็นที่เจ้าวางภาระลง ข้าก็คงยึดกางเขนไว้ให้มัน และวันหนึ่งจะแลกเอามงกุฎ งาม ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยึดเอาไม้กางเขนขององค์พระผู้เป็นเจ้าไว้ ชีวิตของพวกเราจึงตายไปพร้อมกับพระองค์ที่ไม้กางเขนแล้วข้าพระองค์เชื่อว่าชีวิตที่พระองค์ให้นี้คือชีวิตของพระองค์ที่พระองค์จะให้พวกเรานั้นเกิดใหม่ไปกับพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์นะคะสรรเสริญพระเจ้า ขอพระพรของพระเจ้าอยู่ในพี่น้องพวกเราขอแม่น้ำของพระองค์อยู่ในชีวิตของพวกเราทุกคน ขอให้ชีวิตของพวกเรานั้นเป็นแม่น้ำที่พระองค์ไหลเข้าสู่จิตใจของพวกเราสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหาย ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวังทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ สรรเสริญพระเยซูค่ะ แม่น้ำของพระเจ้าไหลเข้าสู่ชีวิตและจิตวิญญาณของพวกเรา พระองค์เป็นแม่น้ำของข้าพระองค์ พระนิเวศของพระเจ้าเป็นแม่น้ำของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตของเราจะยืนอยู่บนธารน้ำที่พระองค์ทรงมอบให้ เหมือนคนจะล้มลง แต่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะลุกขึ้นยึดอยู่ในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงซ่อนพวกเราไว้ในร่มมหิทธิฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ สรรเสริญพระเยซูค่ะ
ซ่อนข้า ไว้ ภายใต้ ปีกพระองค์ พระคุณข้า ด้วยพระหัตถ์อัน ยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมา และฟ้า คำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ พระทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ พระองค์เป็นพระเจ้า วิญญาณภักดี ในพระ เย ซู ด้วยฤทธิ์อำนาจ ข้ายอมและไว้ วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ พระทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆ ข้ายืนอยู่ได้ พระองค์เป็นพระเจ้า
ซ่อนข้าไว้
ซ่อนข้าไว้ ภายใต้ปีกพระองค์ พระคุณข้า ในพระหัตถ์อันยิ่งใหญ่ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า
วิญญาณพักสงบ
วิญญาณพักสงบในพระเยซูด้วยฤทธิ์อำนาจข้ายอมรับไว้วางใจ เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า
เมื่อพายุพัดมา
เมื่อพายุพัดมาและฟ้าคำราม ข้าจะบินขึ้นไปอยู่กับพระองค์ เพราะทรงเป็นราชาเหนือสิ่งใดๆข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระเจ้า ข้ายืนอยู่ได้เพราะทรงเป็นพระ
เจ้า
เจ้า
พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเรา เราเข้าไปอยู่ในร่มปีกอันมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้า เราซ่อนอยู่ในร่มปีกอันมหิทธิฤทธิ์ของพระองค์ พระองค์จะปกป้องเราสรรเสริญพระเจ้าค่ะ สรรเสริญพระเยซู พระองค์จะยืนเหมือนทุ่งหญ้าเขียวสดที่อยู่บนทางน้ำ พระองค์จะยืนอยู่ที่นั่น และสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า สรรเสริญพระองค์ค่ะ เปิดหัวใจของพวกเราที่จะนมัสการพระเจ้า ให้หัวใจของพวกเราสรรเสริญพระเยซูค่ะ สรรเสริญพระเยซูค่ะ ดวงใจข้า
สรรเสริญพระเยซู สรรเส ญ ความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจ ข้าบูชาพระองค์
ดวงใจข้า
ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญ ความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจ ข้าบูชาพระองค์ เป็นที่ ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้า จงมา บูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจข้า สรรเสริญพระเยซู สรรเสริญ ความรักเต็มล้นฟ้า ข้าขอชูมือร้องเพลงปากข้าสรรเสริญบรรเลง ดวงใจ ข้าบูชาพระองค์
เป็นที่ลี้ภัย
เป็นที่ ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้า จงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์
เป็นที่ลี้ภัย
เป็นที่ ลี้ภัยเข้มแข็ง เป็นแรงเผชิญความทุกข์ จิตใจข้า จงมาบูชาพระนามบริสุทธิ์ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระองค์ ดวงใจ ข้าสรรเสริญพระ องค์
ทุกวันเวลาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะสรรเสริญแด่องค์พระผู้ เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้พระพรในเรื่องการนมัสการแก่ชีวิตของพวกเราสรรเสริญพระเจ้าค่ะ สรรเสริญพระเยซูข้าพระองค์ทั้งหลายขอสรรเสริญพระเจ้า เหมือนคนจะล้มลงแต่ข้าพระองค์จะยืนอยู่ท่ามกลางพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์จะยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องขอแม่น้ำของพระองค์หลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของพวกเราทุกคนสรรเสริญพระเจ้าค่ะสรรเสริญพระเยซู ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมอบพระพรอันล้นเหลือนั้นให้กับชีวิตของพวกเรา ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซูค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ สรรเสริญพระเจ้า